สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เมษายน 2568 คือเก่านั่นแหละเนาะค่ะ FC มื้อนี้แม่เพ็ญกะได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยก แล้วก็ลาวพัฒนาของหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์ให้ไปแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือแม่เพ็ญจะเอามาลงในคลิปนี้หมดนะคะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะ เบิ่งให้จบนะคะ ขาดไปแค่ของลุงโชคดีนะคะ FC ลุงโชคดียังบ่มาเนาะค่ะ แม่เพ็ญกะทำคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญมีธุระมื้อนี้ยากหลายอย่างเนาะค่ะ FC กะเลยลงก่อนเลยเนาะ บ่ท่าค่ะเนาะ อ่ะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านทุกๆ คนด้วยเนาะค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ FC จ๋า จะถูกจะผิดกำลังใจมาดีกว่าเก่านะคะ FC อ่ะ แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 9 เมษายน 2568 นะคะ เลข 6 ตัวออกที่ 335 795 5 ตัว 35 795 5 ตัว ขอโทษ 4 ตัว <laughs> 5795 3 ตัวบน 795 2 ตัวบน 95 และ 2 ตัวล่างก็คือ 75 นะคะ ตาเบิ่งอยู่มักๆ วันใดก็เว้าผิดอยู่เนาะค่ะ FC ก็งึดเจ้าของคือกันเด้ <laughs> อ่ะ ของหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้ว 6 กับ 7 7 มาล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าให้ 74 เลขออก 7557 นะคะ พ่อช่างคมวิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดก็หลุด จับเลขติดมา 5 นะคะ มา 5 บนล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แม่หลิวพารวยวิ่งรูด 4 กับ 9 9 มาบนนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่ 795 นะคะ FC 794 เลขออก 795 เนาะ มีอยู่แต่เพิ่นบ่จับให้ เพราะว่าหยังมันถึงออกไปนะคะ FC เนาะ ก็เลยบ่เข้า เกือบเนาะ คันว่าเลขบ่ออกเทื่อนี้เพิ่นจะจับเลข 95 ให้เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเสียดาย แต่ในเลขในชุดวินมีนะคะ 95 บนนะคะ FC ของแม่หลิว ส่วนแอดมารวย วิ่งรูด 4 กับ 5 5 มาบนมาล่างนะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 57 ตรงๆ ล่างนั่นเองนะคะ เข้าล่างเนาะของแอดมารวย หลวงตา 1 เม็ดเดียวบ่มาค่ะ เขาฝากมา 7 กับ 8 มาที่ 7 จับคู่บ่เข้า ตาปากน้ำโพ 5 กับ 8 มาที่ 5 เข้าที่ 59 เลขออก 95 บนเนาะค่ะ เข้านะบนเนาะ 5 มาบนมาล่าง ส่วนของอาจารย์ไสวมาเต็มๆ บนล่างเลยนะคะ 57 ล่าง 95 บนเนาะ เลข โอ้ เข้าตรงๆ ทั้งสองคู่เลยเนาะค่ะ 57 ล่างก็เข้าตรงๆ 95 บนก็เข้าตรงๆ นะคะ ของอาจารย์ไสวสวยงามมากค่ะ งวดนี้มาเบิ่งกันเนาะ เพราะว่าเข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้วเนาะ งวดนี้มาเบิ่งกันค่ะ เพราะว่ามันเข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้ว บางทีเนาะเลขอะทุกตัวเข้ามายาว บางเทื่อก็หลุดได้นะคะ FC ต้องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อแล้วก็สังเกตเนาะ ให้เบิ่งทุกๆ งวดนะคะ ส่วนของลุงโชคดี เลขในตารางมาสามตัวบนนะคะ แต่ว่าลุงจับคู่ให้เข้าชุดกันเนาะ 75 เลขออก 57 ล่างนะคะ นี่ค่ะ เข้าชุดกันเนาะ หลักร้อยบ่เข้านะคะ สุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 8 รอง 4 หลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะ พ่อเกรียง 6 7 8 มาใส่เลขติด 4 5 6 ก็จะเข้านี่ค่ะ ถ้าเพิ่นบ่จับ 75 57 ให้นะคะนี่เนาะ ให้แต่ 58 57 บ่จับนะคะ FC 74 76 อ่ะ ส่วนพ่อช่างคม งวดนี้ได้มาแล้วนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ วันที่ 11 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาเนาะ มื้อนี้บ่ได้แค่ของลุงโชคดีเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวผู้ใดที่มีไลน์แม่เพ็ญทักมาขอเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญได้มาแม่เพ็ญจะส่งให้นะคะ FC จ๋า ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าบ่ได้ส่งให้นะคะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางมื้อนี้ค่ะ พ่อช่างคมวันนี้ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 7 รอง 6 เลขติด วันนี้มี 0 1 2 จับคู่มี 60 61 62 70 71 72 เน้นที่ 70 71 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 370 แล้วก็ 261 เน้นที่ 370 นั่นเองค่ะเนาะ ส่วนลาวพัฒนาวิ่งของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 2 กับ 0 แต่ว่าเน้นที่ 2 บน เน้น 0 ล่างนะคะ FC เนาะ เน้น 2 บน เน้น 0 ล่างค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจะให้บนล่างนั่นแหละ แต่ว่าให้เน้นที่ 2 เน้นที่บน 0 ให้เน้นที่ล่างนั่นเองเนาะ เพิ่นให้มาหลักร้อยมี 0 2 หลักสิบมี 5 กับ 1 หลักหน่วยมี 0 กับ 2 ที่วงกลมให้เนาะ ตามนั้นคือตัวเน้นนะคะ จับคู่ให้ 0 1 2 เม็ดเดียวนะคะ ชุดสามตัวบน แล้วก็ชุดสองตัวมี 50 52 10 12 นั่นเองค่ะเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ FC นะ งวดที่แล้วบ่ได้ลงคลิปให้เข้าเนาะค่ะ FC เพราะว่าเพิ่นบ่สบาย เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะคะ เข้านะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้บ่ได้ลงคลิป งวดที่แล้วบ่ได้ลงคลิปให้ งวดนี้เอามาลงให้แล้วเนาะ เพิ่นเริ่มหายดีแล้ว งวดที่แล้วเพิ่นไข้ บ่เห็นเพิ่นตอบไลน์แม่เพ็ญเลยนะคะ FC ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ อันโตบ่ได้ลงคลิปให้พัดเข้าเนาะ เสียดายแฮงๆ ค่ะ งวดบ่ได้ลงคลิปให้ งวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 0 2 ให้เน้นบน ล่างให้เน้น 0 นะคะ หลักร้อยมี 0 กับ 2 หลักสิบมี 5 กับ 1 หลักหน่วยมี 0 กับ 2 ชุดสามตัวบนให้มาเม็ดเดียว 012 แล้วก็ชุดสองตัวมี 50 52 10 กับ 12 นะคะ แคปหน้าจอเอาของพ่อช่างคมและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันก่อนนะคะ FC แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อเด้อจ้ะ มา เฮามาเอาของตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้วิ่งรูด 9 กับ 2 นะคะ ชุดสามตัวบนให้มา 491 เม็ดเดียว ชุดสองตัวมี 49 41 91 96 99 26 กับ 29 ค่ะ เนาะ ตาปากน้ำโพวันนี้ ส่วนงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาของตาเข้านะคะ FC เนาะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 8 5 มาบนมาล่างนะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 59 เลขออก 95 บนเนาะ วันนี้ตาให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 ชุดสามตัวบน 491 เม็ดเดียว ชุดสองตัวมี 49 41 91 96 99 แล้วก็ 26 29 นั่นเองค่ะ แม่นอยู่เนาะ ของเขาฝากมาค่ะ มาต่อที่ของเขาฝากมา วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 2 กับ 3 จับคู่ชุดสามตัวบนมี 324 235 ชุดสองตัวมี 24 34 25 35 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดมาที่ 7 ล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 3 ชุดสามตัวบนมี 324 235 ชุดสองตัวมี 24 34 25 35 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้กันหรือยังคะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่เลขหลวงตา วันนี้หลวงตาให้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียว จับคู่ 90 กับ 91 นะคะ ของหลวงตาวันนี้ 9 เม็ดเดียว 90 กับ 91 งวดที่แล้ว 1 เม็ดเดียวบ่มานะคะ หลุดค่ะ 16 15 บ่เข้า งวดนี้ 9 เม็ดเดียว 90 91 นั่นเองค่ะ เอาไปต่อเนาะ ของแอดมารวย วิ่งรูดงวดนี้ให้มาเด่น 6 รอง 5 จับคู่มี 52 62 53 63 54 64 58 68 50 กับ 60 นะคะ ของแอดมารวยค่ะ งวดนี้เน้นที่ 62 กับ 63 นะคะ ส่วนงวดที่แล้ว วิ่งรูดให้มา 4 กับ 5 มา 5 ตัวรอง จับคู่ก็เข้าที่ 57 ล่างเข้าตรงๆ นะคะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 6 รอง 5 จับคู่ให้มี 52 62 53 63 54 64 58 68 แล้วก็ 50 60 เน้นให้วงกลมที่ 62 กับ 63 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาเลขหลวงตากับของแอดมารวยนะคะ ได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อเด้อจ้ะ มาค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 7 รอง 6 เลขในชุดวินจะมี 0 2 3 6 7 8 เนาะ จับคู่มี 06 07 08 แล้วก็ 26 27 28 36 37 38 เน้นวงกลมที่ 07 27 37 แล้วก็ชุด 3 ตัวบน 036 แล้วก็ 037 เน้นที่ 037 นั่นเองค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ งวดที่แล้วก็ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 4 หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ งวดนี้ให้เด่น 7 รอง 6 ค่ะ วิ่งรูด จับคู่ชุด เลขในชุดวินมี 0 2 3 6 7 8 จับคู่ชุดมี 06 07 08 26 27 28 36 37 38 เน้นที่ 07 27 37 แล้วก็ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 036 แล้วก็ 037 เน้นที่ 037 นะคะ ต่อของหมอดูเลขเด็ดค่ะ ลาววันนี้หมอดูเลขเด็ดให้มาวิ่งรูด 1 ตัวเดียวนะคะ มี 14 15 16 18 นะคะ บนล่างเนาะ เด่นบนล่าง 1 ตัวเดียว จับคู่มี 4 15 16 และ 18 งวดที่แล้วให้มา 6 กับ 7 มาที่ 7 จับคู่บ่เข้านะคะ ให้ 74 เลขออก 75 57 งวดนี้ 1 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 14 15 16 แล้วก็ 18 เนาะ แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวย แล้วก็หมอดูเลขเด็ดนะคะ แคปหน้าจอเอาเลยจ้าเนาะ วันนี้แม่เพ็ญขออนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทั้งช่องทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ ผู้ที่ได้ร่วมทำบุญมานะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีที่ว่าที่นึกในใจอยากจะร่วมทำบุญแต่ว่าบ่มีก็สาธุใส่ขึ้นหัวแล้วก็เนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาเด้อจ้าเนาะ แม่เพ็ญก็ดีใจที่ FC ทั้งช่องได้ร่วมทำบุญกันมาสร้างศาลาเนาะ วัดป่าพุทธรักษานั่นเองนะคะ FC เนาะ อ่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวเลย วันนี้นะคะ เลขในชุดวินของอาจารย์ไสวจะมี 695 281 ชุด 2 ตัวมี 62 68 61 92 98 91 52 58 51 69 65 และ 99 นั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นของอาจารย์ไสวนะคะ วันนี้งวดที่แล้วถึงจะหลายคู่แต่ว่าของอาจารย์ไสวก็เข้าแทบทุกงวดนะคะ ก็ถ้ามันหลุดก็จะหลุดงวดหนึ่งหรือสองงวดนะคะ FC อย่างนั้นก็เข้าต่อๆกันจังซี่แหละเนาะ ส่วนงวดนี้เป็นงวดที่ 4 แล้วเนาะคะ งวดที่ 3 เข้าติดต่อกันมา งวดสุดท้ายที่งวดที่ 3 ที่ผ่านมา เข้าบนล่างเนาะ 57 ตรงๆ กับ 95 ตรงๆ บนล่างเลยนะคะ งวดนี้อาจารย์ไสวให้มาชุดวินมี 695 281 จับคู่มี 62 68 61 92 98 91 52 58 51 แล้วก็ 69 65 และ 99 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลี้ยงวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นมาที่ 4 6 3 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวให้มี 34 36 37 46 47 แล้วก็ 85 ส่วนชุดรองมี 24 33 แล้วก็ 35 นะคะ อันนี้เป็นของพ่อเกลี้ยงนั่นเองเนาะ ส่วนงวดวันที่ 9 ที่ผ่านมาของพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่นมาที่ 7 เลขติดมาที่ 5 ก็เข้านะคะ 75 ถ้าจับคู่ใส่กันเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะ 75 57 งวดนี้พ่อเกลี้ยงเลยให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 4 6 3 ชุดเน้น 2 ตัวมี 34 36 37 46 48 5 85 แล้วก็ชุดรองมี 24 33 แล้วก็ 35 นั่นเองเนาะ มื้อนี้ก็ให้ระวังเบิ้ลแด่เน้อนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเห็นหลายสำนักหลายอาจารย์อยู่ที่ให้เลขติดเบิ้ลมานะคะ เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ไสวและก็พ่อเกรียงนะคะ ตรงกันบ่ FC ให้เบิ่งเอาเด้อจ้าเนาะ แม่เพ็ญกะบ่สามารถพิจารณาได้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่อนะคะ ปิดคลิปนี้ด้วยของแม่ลิ้วกันเลยเนาะ ไปต่อนะคะ มา สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ ของแม่ลิ้ววิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 5 นะคะ 9 กับ 5 ชุดวินมี 0 1 3 5 7 9 เนาะค่ะ จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 51 58 79 39 11 นี่ค่ะ แล้วก็ชุดรองมี 75 59 90 01 แล้วก็ 53 จับคู่ชุด 3 ตัวบนมี 175 179 แล้วก็ 158 เนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปนะคะ อันนี้เป็นของแม่ลิ้ววันนี้นั่นเองเนาะ เห็นบ่ FC ทั้งช่องว่าคือแม่เพ็ญบ่ มีหลายอาจารย์ที่ให้เบิ้ลมามื้อนี้ ให้ FC ทั้งช่องระวังเบิ้ลไว้แน่เด้อเนาะค่ะ ลาวพัฒนาให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยเนาะ วันนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นหลายสำนักให้มาอยู่ค่ะ ตรงกันที่เลขเบิ้ล แต่ว่าตัวเลขก็อาจจะบ่ตรงกันนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ถ้าว่าจะซื้อเลขติดเบิ้ลให้รูดเลยเนาะค่ะ รูดเบิ้ลเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาของแม่ลิ้ววิ่งรูดเข้าที่ 9 บนเนาะ เลขในชุดวินมาด้วยกันที่ 9 5 บนนั่นเองค่ะ สามตัวเนาะค่ะ เพิ่นว่าคันว่า 95 บ่ออกก่อนนะ เพิ่นมาจับใส่ในนี้ถืกสามตัวตรงเลยเพิ่นว่าเนาะ เสียดายว่ามันออกแล้วเลยบ่จับใส่นะคะ เพิ่นว่าเนาะ อ่ะ งวดนี้ให้มา 9 กับ 5 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง เลขชุดวินมี 0 1 3 5 7 9 จับคู่ชุดเน้นสองตัวมี 51 58 79 39 11 ชุดรองมี 75 59 90 01 53 เนาะ ชุดสามตัวบน 175 179 แล้วก็ 158 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ฝากร้านส้มตำแซ่บๆ นัวๆ เด้อ ตำไทย ตำลาว ตำมั่ว ตำซั่วนะคะ ให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ จัดเร็วถึงใจนะคะ FC เนาะ ให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลา ผู้ใดจะสั่งตำหยังก็จิ้มไปเลยค่ะเนาะ FC อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะขอกราบขอบพระคุณ FC ทางช่องและอาจารย์ทุกอาจารย์ เซียนทุกเซียน ทุกสำนักนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้ได้พบแต่สิ่งดีๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆ ทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ